สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read กันอีกครั้งนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า พลังงานของดวงจันทร์ส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร โดยเฉพาะในช่วงพระจันทร์ดับหรือ New Moon ที่ท้องฟ้ามืดมิด ไร้แสงจันทร์ นี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดานะครับ แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ส่งพลังที่สุด ในทางโหราศาสตร์ New Moon คือจุดกำเนิดของรอบพลังงานใหม่ เป็นช่วงที่เราจะได้ตั้งเจตนา ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจ และกำหนดทิศทางชีวิตในรอบเดือนถัดไป แล้วทำไมเราต้องใช้จุด New Moon มาทำนายด้วยนั่นแหละครับ ก็เพราะมันคือประตูที่เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่พลังงานจักรวาลจะช่วยหนุนนำให้สิ่งที่เราปรารถนาเป็นจริงได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และในวันนี้เราจะมาเจาะลึกพลังงานของ New Moon ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ไปจนถึงวันที่ แปด สิงหาคม ว่าจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณในแต่ละราศี เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้พลิกโฉมชีวิตให้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคิวของชาวราศีพิจิกนะครับ ด้านการงานถึงเวลาโดดเด่นในสายอาชีพครับ ดาวอาทิตย์และดาวจันทร์สถิตที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนที่สิบของคุณ ก็คือเรือนแห่งอาชีพ ชื่อเสียง ความสำเร็จ ทำให้คุณมีพลังในการผลักดันเป้าหมายในอาชีพการงานอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับการยอมรับ มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์สำคัญ ดาวพุธถอยหลังอาจทำให้การวางแผนอาชีพติดขัดบ้าง หรือต้องกลับไปทบทวนกลยุทธ์เก่าๆ แต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้แก้ไขข้อบกพร่องครับ ด้านการเงิน ดาวราหูที่ราศีมีนในเรือนที่ห้าของคุณ อาจนำพาเรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนที่มีความเสี่ยง หรือการเสี่ยงโชคเข้ามา ดาวเนปจูนและดาวเสาร์ที่ราศีเมษเดินถอยหลังในเรือนที่หก อาจทำให้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ หรือการดูแลสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ ด้านความรัก อพอลลอนกับโพไซดอนที่พิจิกในเรือนที่หนึ่งทำให้คุณมีเสน่ห์ลึกลับ น่าค้นหาและมีแรงบันดาลใจในความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่มีอำนาจ หรือคนที่มีชื่อเสียง คนมีคู่ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังเรื่องความหึงหวง หรือการควบคุมมากเกินไปครับ สำหรับโชคลาภ โชคลาภมาจากการทำงานหนัก ความสำเร็จในอาชีพ หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจได้รับของขวัญ หรือได้รับโอกาสดีๆในการลงทุนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับพลังงานของ New Moon ในครั้งนี้ หวังว่าทุกท่านคงได้ไอเดียและแนวทางดีๆในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ดวงชะตาและเรื่องราวของดวงดาวแบบนี้ อย่าลืมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Cosmic Read นะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้คนที่คุณรักได้รู้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากเรา และ Cosmic Read จะอยู่ตรงนี้เพื่อคอยอ่านและถอดรหัสข้อความจากจักรวาล เพื่อนำทางชีวิตของคุณให้สดใสในทุกๆวัน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ